สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นผลมังกรใหม่นะครับ <laughs> แต่งตัวเบคอนแล้วทำไมต้องทำเสียงเหมือนเบคอนเลยวะโอเคแล้วเสียงเบคอนเป็นไงวะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเล่นผลมังกรใหม่นะครับซึ่งผมจัดมาแล้วนะครับนี่นะครับทุกคนมีแล้วเรียบร้อยนะครับใส่ไปเลยมันจะให้เลือกนะครับว่าเราจะเป็นมังกรตัวไหนเนาะตัวซ้ายหรือว่าตัวขวานะครับผมว่าผมจะเอาเป็นตัวขวานะเพราะว่าตัวซ้ายแม่งเหมือนแบบมังกรแบบมังกรผสมไดโนเสาร์อะ ฝั่งนี้เลยละกันนะครับทุกคน มีสองล่างมีสองล่างนี่นะครับทุกคนเป็นผลมังกรของเราแล้วก็ผมซื้อคูณ2 mastery มาด้วยนะแล้วก็คูณ2ตังแล้วก็ดอบบอทนะครับแล้วก็อันนี้12ชั่วโมงนะจัดไปเลย <laughs> เป็นไรวะแต่ว่ามันมีแบบว่าของแบบมันเปลี่ยนแบบเยอะอยู่นะซึ่งผลนี้นะครับทุกคนตีธรรมดาได้นะครับเหมือนผลจิ้งจอกเลยนะครับทุกคน แบบตีเหมือนผลจิ้งจอกเลยนะแต่อลังการกว่าเยอะเลยอะทุกคนโอเคเราต้องมาเล่นอัพเวลนะครับคลิปนี้นะครับเราจะเล่นถึงเวล700นะครับแล้วก็คลิปต่อไปเล่น700ถึง1,500นะครับแล้วคลิปต่อไปนะครับเล่นจาก1,500ถึง2,600นะครับทุกคนเราจะมีกัน3คลิปเลยบอกเลยว่าดูกันแบบจุกๆแล้วไม่รู้นะตอนนี้ผมทำคลิปไว้1คลิปนะก็คือคลิปจิ้งจอกตันนะครับตอนนี้ผมเล่นมาถึง1,500แล้วแต่ไม่รู้นะว่าคลิปนี้จะออกก่อนหรือว่าคลิปมันจะออกก่อนนะครับทุกคนก็รอติดตามดูด้วยนะครับ แล้วผมก็ได้ฟาร์มที่นี่นะครับจนถึงเวล10แล้วผมก็จะไปที่เกาะสุดท้ายนะครับผมบอกเลยว่าได้ mastery กับเวลอะเยอะมากๆนะครับ1ตัวเท่ากับ 1,000 เวลเฮ้ยหลอกเล่นอันนี้ในมุก เนี่ยมันยิงไกลมากกันนะผลเนี่ยดูดิ คือแบบยิงไกลสุดๆอะ เอ้ยเอาดีดู ภาพแบบโอ้โห โอ้ my god เฟี้ยวป้าทุกคน new quest แบบรัวๆนะครับฆ่าแค่ตัวเดียวเนี่ยแค่ตัวเดียวนะครับบอกเลย สุดที่เท่าไหร่กันนะโอ้โห new quest อีกแล้ว ตีตัวเดียวเวล30ตอนนี้นะครับทุกคนผมพอละผมเอาเวล50พอนะครับทุกคนผมก็จะมาตีที่เกาะบาร์กี้นะแล้วตอนนี้เวลเราตีบาร์กี้ได้แล้วนะครับทุกคนซึ่งเราก็จะได้ทั้งเวลทั้งตังนะถ้าเราแบบว่าตีบอสนะครับบาร์กี้ก็ได้ตุยเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่เกาะ Desert นะครับทุกคนเนาะก็ต่อจากเกาะบาร์กี้เลยนะครับทุกคนก็ตีไปเรื่อยๆนะมันก็จะมีอยู่ประมาณ2กอง3กองเอ้ยไม่ใช่มีแค่2กอง โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เรามีตังค์อยู่ 160,000 บาทนะครับเราก็จะมาซื้อฮาคิกับเลลี่นะครับทุกคนซื้อฮาคิเลคิคิวไปละโห <laughs> บางทีมันก็ลิ้นมันก็พันๆกันหน่อยนะทุกคนผมซื้อมาถามอะไรนะแบบว่ากระโดดสูง fast step นะครับแล้วก็ air jump นะครับเนี่ย air jump ก็คือนี่นะแล้วก็อีกอันนึงก็คือกด R อย่างงี้นะครับอีกอันนึงคือกด J นะครับสามอันนี้นะฟังให้ทันฟังให้ทันแต่ก่อนอื่นอ่ะเราต้องมีตังมานะทุกคนมาซื้อนะ ที่จริงอ่ะเราแบบถ้าเราไม่มี air jump อ่ะเราก็โดนได้2ทีแล้วมันแบบมันขึ้นไม่ได้ไงแต่นี่เราคือแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วแบบแต่ผมอยากลองกับบอสเยติดูทุกคนว่าผมไหวปะไปครับ มันอลังการทุกคนมันอลังการมากนะถ้ากด skill F แบบว่าใส่ตัวโอ้โหใส่ตัวมันก็มี damage oh my god skill Z ตูมโอเคได้เยติมาแล้วครับ <laughs> ได้เยติมาเอามาทำอะไรเหรอนี่อ๋อมาใส่น้ำแข็งอ๋อแก้วเยติ ตอนนี้นะครับทุกคนผมเวล122นะครับผมก็ได้มาตีบอสนะครับที่เกาะหนวดขาวนะครับแล้วผมก็ได้ผ้าคลุมมานะครับตีบอสตัวนี้มาเป็นผ้าคลุมหนวดขาวนะครับแล้วอย่างหนึ่งนะทุกคนมีผ้าคลุมอีกอันหนึ่งนะในเกาะเนี้ยซึ่งมันดีมากๆเลยนะครับทุกคนผ้าคลุมหนวดขาวนะครับที่เราได้มานะมันจะบวก 10% นะครับต่อยนะครับ damage แบบว่าต่อยอะไรเงี้ยแล้วก็บวก energy 200นะครับแล้วก็ผ้าคลุมที่เราจะไปซื้อนะครับก็คือบวก 5% นะครับทุกอย่างเลยนะครับทุกคนก็คือทั้งตีทั้ง skill อะไรพวกเนี้ยบวก 5% นะแล้วก็บวก Energy 100 แล้วก็บวกเลือดอีก 100 นะครับที่จะมาซื้อนะครับก็อยู่ในป่องนี้เลยนะครับทุกคนราคา 50,000 บาทนะครับก็ซื้อกับ NPC ตัวนี้เลยแล้วพอผมซื้อเสร็จนะครับผมก็ฟาร์มไปเรื่อยนะครับตอนนี้อยู่ที่เกาะสกายแล้วนะครับทุกคนเวล170 แล้วผมก็มาฟาร์มสกายตรงข้างล่างต่อนะครับซึ่งอยู่ติดๆกันเลยแล้วผมนะครับบินขึ้นบินลงแบบชิวๆเลยนะผลเนี้ยฟาร์มที่สกายเสร็จนะครับเราก็มาฟาร์มที่คุกนะครับทุกคนก็จะมีโดไฟเมงโก้แล้วก็มีผู้คุมนะครับอีก2คนนะซึ่งผมก็จะเก็บให้หมดเลย3ตัวนะครับแต่ตอนนี้มันอัปเดตมาใหม่ทุกคนผมว่ามันแบบบอสเกิดไวกว่าเดิมมากๆเลยนะครับทุกคนคิดเหมือนผมปะแบบทั้งบอสทั้งตัวปกติธรรมดามันแบบมันเกิดไวขึ้นอ่ะ แล้วจะเนิร์ดทำไมล่ะนี่แล้วต่อไปนะครับผมก็อยู่ที่คอลเซียมนะครับทุกคนมันไม่ค่อยมีอะไรนะที่นี่ต่อไปนะครับผมก็มาตีอาคายยุทธนะครับทุกคนก็ได้ดอกปืนมาหน้าหนึ่งก็บอกนะครับเป็นลูกซองสั้นนะครับทุกคนแต่ว่าไอ้บอสตัวนี้แม่งโหดมากเลยผมตุยไปหลายครั้งมากเลยอะแต่ยังไงผมก็ไม่ได้ใช้ลูกซองอันนี้อยู่แล้วนะทุกคนไม่รู้ว่าจะเอามาทำไมต่อไปนะครับผมก็ฟาร์มตรงรอบๆนอกนะครับของเกาะราวานะครับทุกคนก็จะมีอยู่2กองนะซึ่งมันก็ได้เวลเยอะมากเลยนะหลังจากที่ฟาร์มราวาเสร็จแล้วนะครับทุกคนตัวเราอาจจะร้อนนะเราก็มาฟาร์มที่ใต้ทะเลนะครับตัวแรกที่ผมมาตีนะครับก็คืออาลองซึ่งตัวละครนี้นะครับทุกคนก็จะมี2ร่างนะครับก็คือเลือดก๊อกแรกหมดก็จะมีเลือดก๊อกที่2นะครับแล้วผมฟุกได้ไทเดนมานะครับทุกคนเขาเรียกว่าไทเดนป่ะอันเนี้ยคือเป็นหอกศูนย์ที่แบบว่าที่เท่มากๆเลยนะครับทุกคนก็ไม่ได้ใช้เหมือนเดิมแล้วผมก็ฟาร์มรอบๆนะครับในเมืองใต้ทะเลสถานีต่อไปก็คือเกาะสกายนะครับซึ่งก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับทุกคนแต่ว่าเราสามารถเข้าไปข้างในได้นะเพราะว่าผลมังกรเนี่ยเราสามารถทำให้เข้าได้นะแต่ว่าเรามีเพื่อนที่มีประตูวาร์ปเข้าได้เหมือนกันนะ <laughs> เหมือนเดิมนะครับทุกคนถ้าเรามานะครับเราจะตีบอสนะครับซึ่งบอสต่อไปนะครับจะเป็นบอสเอเนลนะถ้าเราตีเข้าตุยนะครับเราก็จะได้โพมานะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยมากอ่ะเนี่ยผมก็ยังไม่ได้เลยต่อไปนะครับผมก็มาตีบอสตัวข้างล่างต่อนะครับซึ่งก็ไม่ได้อะไรเหมือนกันนะครับโพก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้ต่อไปผมกลับมาตีกับเอเนลใหม่นะครับก็ไม่ได้เหมือนเดิมตัดใจจากเอเนลเราก็มาฟาร์มกันต่อดีกว่านะโอ้โหมันได้ยากเหลือเกินนะครับทุกคนซึ่งที่เกาะนี้นะครับก็มีหลายกองหลายตัวมากๆเลยนะซึ่งแบบว่าเราฟาร์มเวลกันได้ชิวๆนะครับตอนนี้เราก็500จะ600แล้วนะไวมากๆเลยนะครับอันนี้เป็นการสุ่มผลครั้งแรกของผมนะครับผมจะได้เป็นผลอะไร สมอก เอามาทำไมมีใครจะเอาไหมครับผลนี้นี่ก็จะเป็นเกาะสุดท้ายของผมแล้วนะครับแล้วตัวนี้จะเป็นบอสตัวสุดท้ายของผมนะแฟรงกี้นะครับทุกคนซึ่งถ้าเราฆ่ากระตุยนะครับเราก็จะได้แว่นมานะครับแต่ว่าผมไม่ได้นะครับทุกคนแล้วระวังนะครับแฟรงกี้ตีแรงมากๆเลยนะในเกาะนี้แล้วผมก็มาฟาร์มรอบๆต่อนะครับทุกคนก็จะมีอีก2กองนะ2เลเวลซึ่งผมก็ไหวทั้งหมดนะเพราะว่าไอ้ผลนี้โคตรโกงอ่ะผมว่าผลเนี้ยมันเป็นผล number one ของผมเลยเว้ยตอนแรกอะเป็นจิ้งจอกแต่ตอนเนี้ยจิ้งจอกเป็นรองไปก่อนนะ <laughs> ก็นอกใจแป๊บแล้วเราก็จะทำสำเร็จเลยนะครับเวล700นะครับทุกคนใน3โอ้โหไม่ต้อง3เป็น700แล้วนะครับตอนนี้โอเคนะครับทุกคนต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำดาบเชียงคูดนะเพื่อที่จะไปปลดล็อกฮาคิสังเกตนะครับทุกคนแล้วผมก็จะไปทำภารกิจไปโลก2ด้วยนะครับอันนี้จะเป็นการทำดาบแชงคูดนะครับทุกคนทุกคนต้องหาปุ่ม5ปุ่มให้ได้นะครับทุกคนก็ทำตามผมก็ได้นะถ้าเราครบ5ปุ่มแล้วใช่ไหมทุกคนเราก็ต้องมาเกาะตรงกลางตรงลิงนะเพื่อที่เราจะไปเอาท็อตนะครับเราต้องลงรูให้ได้นะนี่นะครับก็จะเป็นท็อตนะต่อไปเราก็จะไป Desert กันนะครับพอมา Desert เสร็จแล้วใช่ไหมทุกคนเราก็จะเข้าไอ้บ้านตรงนี้เลยนะพอลงไปข้างล่างปุ๊บเราก็มาเผาประตูตรงนี้นะเพื่อที่จะให้มันเปิดให้เราแล้วข้างในนะครับก็จะมีจอก1อันนะครับทุกคนก็เอาจอกเนี่ยไปใส่น้ำนะต่อไปนะครับเราต้องไปเกาะ snow เนาะแล้วเราก็ต้องมาเอาน้ำตรงหยดตรงนี้นะหยดตรงนี้ต่อไปนะครับเราก็ต้องไปข้างบนเพื่อที่จะไปเอาน้ำเนี่ยให้คุณลุงคนนี้นะซึ่งเป็นพ่อบักลิทแมนบักมันชื่ออะไรเนี่ยเราก็ช่วยเข้าไปนะครับพอเราช่วยเขาเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคนเราก็ต้องมาเกาะบักกี้นะครับเพื่อที่จะมาหาลูกชายเขานะแต่ว่าลูกชายเขาอ่ะเขาบอกว่าแบบขอบคุณมากๆเลยนะครับพ่อที่ช่วยไม่ใช่พ่อใครพ่อมันวะคือเราต้องไปตีบอสนะครับทุกคนก็เกาะก็จะอยู่ข้างหลังเลยนะบอสเนี่ยบอสก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับพอเราตีตุยแล้วใช่ไหมทุกคนเราก็จะไปหาบักดิทแมนต่อนะครับเพื่อที่เราจะเอากุญแจนะครับเพื่อที่จะไปเปิดตีแชงคูดนะครับพอเราได้กุญแจมาแล้วเราก็มาเปิดประตูตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นแชงคูดเนาะยืนอยู่ตรงนี้เราก็จะตีเขาให้ตุยนะครับซึ่งเขาก็จะ drop saber มานะแล้วเราก็จะปลดล็อกการซื้อฮาคิสังเกตได้ด้วยนะครับทุกคนนี่เห็นไหมทุกคนเราได้ดาบ saber มาแล้วนะซึ่งผมว่าโมเดลมันเปลี่ยนนะมันแอบเปลี่ยนอยู่นะอาจจะหลบลิขสิทธิ์หรืออะไรก็ได้นะครับใช่ปะทุกคนเนี่ยใส่ฮาคิก็จะเป็นประมาณนี้นะโอเคต่อไปนะครับเราต้องไปเกาะบนท้องฟ้านะครับเราก็จะมาคุยกับอุซบนะเพื่อที่เราจะมาซื้อฮาคิสังเกตนะครับทุกคน 750,000 บาทนะครับทุกคนโอ้ my god โอเคถ้าเราได้มาได้ใช่ไหมเราก็กดไปเลยตัว E เห็นไหมเนี่ยมันก็จะหลบศัตรูต่อยเราได้นะซึ่งมันเป็นอะไรที่จำเป็นมากๆเลยนะต่อไปนะครับทุกคนเราจะไปโลก2กันนะเราต้องมาเกาะ prison กันนะครับทุกคนหรือไม่ก็เป็นเกาะคุกนะ ก็เกาะเดียวกันเนี่ยว่ะเราต้องมาคุยกับตัวข้างหน้านะครับทุกคนเพื่อที่เราจะเอาเป็นกุญแจนะครับเพื่อที่เราจะมาเปิดตีกับ อาโอคิยินะครับอาโอคิยินี่ก็เป็นพลเรือเอกนะครับซึ่งใหญ่กว่าพลเรือโทแล้วก็พลเรือตรีมณโฑปัตตวานะครับอะไรวะเนี่ยโอเคแล้วเราก็ตีไปนะครับทุกคนพอเราตีเขาเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะได้เปิดนะครับโลกที่2นะทุกคนต้องมาเกาะตรงกลางนะครับทุกคนเพื่อที่จะมาหา NPC ตัว นี่เลยนะครับพอเราคุยกับเขาเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคนมันก็จะพาเรานะครับไปที่โลกที่2นะครับนี่นะครับก็จะเป็นหน้าตาของโลกที่2นะครับทุกคนซึ่งคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาเจอกันนะครับที่โลกนี้ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับรักทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บฮ่าฮ่าฮ่า